กราบสวัสดี FC ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว เวฟ125ไฟเลี้ยวบังลมของผมนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำเสร็จแล้ว เสร็จนานแล้วแหละ แต่ไม่มีเวลารีวิว กลับบ้านมารอบไหนก็ธุระเยอะมาก วันนี้จะรีวิวก็ฝนตก ก็มาเริ่มจากด้านบนเลยดีกว่า มันก็จะนานแล้วนะ ผมก็จำไม่ค่อยได้ ปั๊มบนอิตาลี เบิกมามือหนึ่งนะครับ 9,500 ตอนนั้น ฝาปั๊มบนเดโทน่าตอนนั้นได้มา 2,200 ปลายแฮนด์ก็ 2,200 มาที่ประกับเอ้ยไม่ใช่กันสะบัด กันสะบัดได้มา 8,500 ขาอีก 1,000 ไม้นี่ก็เป็นตัวนี้เป็นตัวคาบูนะครับ เป็นตัวคาบูไม้ส้ม แต่เราส่งเรือนไม้ไปเปลี่ยนแผ่นตัวนี้ให้เป็นไม้ฟ้านะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เปิดแต่เป็นเรือนไม้เบิกใหม่นะครับ แล้วก็ส่งไปทำไอ้นี่ด้วย ให้มันเป็นไม้ฟ้าด้วย ก็ลงมาข้างล่างครับ จานเป็นจานอบต.ได้มา 3,500 ปักข้างโลโก้แดง 5,500 สายพร้อมวาล์วปลด เฉพาะสายมันมีข้องอตรงนี้เลยนะ เฉพาะสายมัน 3,000 แล้วก็วาล์วปลดอีก 2,000 นะครับ เข้ามาข้างใน อันนี้เป็นเครื่องเดิมนะครับ เครื่องเดิมกระบูเดิม เดิมๆ อันนี้ซื้อมา 1,100 ฝาปิดวาล์วจะมีสายมาด้วยนะ แล้วก็มีสีน้ำเงินเนี่ย ก็ขยับมานี่ก็ ท่อคอท่อบวกกันร้อนเนี่ย คอท่อบวกกันร้อน 3,200 ท่อนี่เบิกใหม่นะครับ เบิกใหม่แล้วก็ส่งไปเดินคอ ท่อเบิกใหม่ 1,500 คันสตาร์ท KX 5,000 ครับ แข็งก็ทำสีพอเดอร์โค้ดสายขวา 1,000 บาท แต่ผมมีเนี่ยนะ มีอุดน้ำมันเครื่องเดย์แล้วก็จะมีวาล์วตรงเนี้ย ช่างรามถอดเก็บไว้กลัวหายนะครับ อุดเดย์ 2,000 แล้วก็สายจะมีสายระบาย พร้อมวาล์วมัน 1,200 ครับนอกนั้นก็เบิกใหม่หมดนะครับ รถคันนี้คือซื้อมา 35,000แต่ไม่ได้ชุดสีนะ ชุดสีมาเบิกเอง 5,100 ชุดสี ก็คือผมซื้อมา 35,000คือจะมีน็อตเก็บน็อตมาหมดแล้วนะ น็อตทั้งคันเป็นน็อต กึ่งมือคอยนาง พวกน็อตแข็งพวกอะไรครับ เป็นงานคอยนาง แค่นั้น ตรงนั้นก็ไม่มีอะไรครับ <laughs> แล้วก็โช้คโชว่าเทค2ได้มา 9,500 นะครับ พวกดุมพวกอาร์มเบิกใหม่หมด แล้วก็มือลิง เป็น อะไรเขาเรียกอะไรเขี้ยวหมูป่ะ น่าจะเขี้ยวหมูเห็นไหมข้างนี้เห็นไหมทางนี้ 3,500มือลิง น็อตอันนี้ก็เป็นน็อตงานกึ่งมือครับ น็อตปิดโช้คแกนล้อพวกนี้ ซี่เป็นซี่ชุบ คู่ละ900ครับ ล้อเป็นคอมดาวทรง A ทูโทน ได้มา2คู่ 2,700 ยางเป็นยางหลังเป็นมิชลิน M35 ยางหน้า IRC ลายตรงนะครับ ขนาด 225 ยางหลังมิชลิน M35 ขนาด 250 ครับนี่ ยางหน้าจะเป็น IRC ลายตรง ขนาด 225 เดี๋ยวให้ดูทรงก่อน ทรงก็จะประมาณนี้ โช้คหน้าคือโหลด นิ้วครึ่ง โหลดนิ้วครึ่ง โช้คหลังสูง330 มิล ตัวนี้ก็จะมีที่ยึด สายเบรกอันนี้ก็350มีอะไรอีกแล้วก็มีข้างนี้ มาข้างนี้ก็ ไม่มีอะไร คันเกียร์ 3,500 เกียร์แท้ ขาตั้งได้มา 1,700 ขาตั้งมิเนียม แล้วพวกนี้ ก็อะไรเดิมมือจะเบิกใหม่ทั้งคัน เบิกใหม่ ดุมสวิงอาร์มเบิกใหม่นี่ก็เบิกใหม่ ปักเท้าหลังเป็น หัวค้อน อันนี้ไม่ใช่งานแท้นะอันนี้คู่ละ500 500-600จำไม่ได้มานานแล้ว ก็เบาะก็เบิกใหม่ อันนี้ ตอนนั้นขึ้นไป 5,000 นะที่แปลงแล้วอันนี้ไม่แท้นะ อันนี้มาใส่ไว้เฉยกลัวหาย แท้อยู่นี่ แท้อยู่นี่ไม่ได้แปลงไม่ได้ใส่เนี่ย ก็เก็บไว้อยู่นี่ เก็บไว้ในตู้ เดี๋ยวเวลาไปประกวดก็จะเอาไปใส่ นี่ก็เป็นถ้วย ที่ไปประกวดมาล่าสุดของคันนี้ก็คือ บุรีรัมย์1,000 เมตรได้ที่5มานะ ได้ที่5อันนี้ของคันช่างรามที่2มันจะมีของคันไหน คืออันนี้ของคันหัวแหลมของคันเวฟอาร์ที่1เป็นงานทำบุญ ก็จะมีที่1อันนี้ประกวดออนไลน์ ของคันน้ำเงินอันหนึ่งอันนี้เวฟอาร์ คือ ของบางลมไปประกวดงานเดียวงานแรกงานนี้ อันนี้จะเป็นของตัว R 2อัน นี้จะเป็นของคันช่างราม อันนี้ เรากลับมา <laughs> มันก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ วันนี้ก็เป็นกึ่งมืองานคอยนาง หางปลา ก็เป็นงานกึ่งมือ บางโคนอะไรเบิกใหม่หมดน็อตเก็บหมด ตะกร้าก็ เบิกใหม่ นี่ไฟหน้าไฟท้ายก็เบิกใหม่ ชุดสี ประกับนี่เป็น ไม่แท้นะมีอย่างเดียวคันนี้แท้ทั้งคันยกเว้นประกับ เป็นประมาณเทียบแท้แหละงานใช้ได้อยู่ลื่นอยู่ อันนี้ก็ ที่ปิดไล่ลม150 บาท ข้างล่างยังไม่ซื้อมาใส่ ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละเนาะ อันนี้ก็จะมีเก็บงานเล็กๆน้อยๆกองอะไรเบิกใหม่หมดอะไรเดิมคือเบิกใหม่ทั้งคันเลย นี่มาดูงานปาดบังโซ่ช่างราม เนียนอยู่นะ เนียนอยู่ ติดยางกันขอบด้วย น็อต นี่ ไป ก็มีเก็บน็อต บังโซ่ก็หมดเยอะอยู่ครับหมดเยอะอยู่ ทั้งคันก็เดี๋ยวผมให้ดูข้างล่างจะมองเห็นหรือเปล่า ก็มีเก็บน็อต เห็นอยู่ใช่ไหม มีเก็บน็อตใต้พักเท้า น็อตเครื่องมือ เครื่องก็ยิงทราย พวกนี้ก็ส่งไปชุบ ขายึด อกไก่ ก็ส่งไปชุบ ทั้งคันก็หมดประมาณ100,000 กว่าบาท เบ็ดเสร็จ รวมรถรวมอะไรเบ็ดเสร็จ ประมาณเกือบ150,000ประมาณนั้นแหละ อันนี้ก็เก็บน็อต เก็บทุกจุดนะครับคันนี้เก็บทุกจุด ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ หรือผมลืมอะไรไปหรือเปล่า ไม่ค่อยมีเวลานะช่วงนี้ไปทำงานนานๆกลับบ้านทีครับเป็นทำงานอยู่ที่กรุงเทพก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปลง เดี๋ยวสักพักว่าจะลาออกมาอยู่บ้านเดี๋ยว <laughs> จะได้ทำคลิปเรื่อยๆ รู้เหลืออะไรเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเนาะ ก็เดิมนะท่อเดิม เครื่องเดิมอะไรเดิม เดิมๆนะ ก็ พามาดูตอนนี้ก็มีรถให้ชมเล่นๆคันนี้เอามาทำ57 สีวาล์วฝนตกเมื่อกี้ขี่ไปลองมาเละๆหน่อยนะ ฝนตกแฉะเลย <laughs> ก็เป็น57สีวาล์วชักเดิม ฟังเสียงฟังเสียง ก็มีอะไหล่ รถจอด <laughs> เละหน่อยช่วงนี้ฝนตก ก็มีขึ้นรอขึ้นหลายลำอยู่ครับ รอขึ้นหลายลำอยู่ อันนี้ก็กำลังขึ้น ครับพ่นโครงพ่นอะไรแล้ว รอขึ้นหลายลำอยู่ นี่เวสป้าเวสป้าไนท์คันนี้ไนท์ ตรงนี้ช่างรามทำแต่บั้งไฟนะบั้งไฟโบกไปเล่นกัน ไปจุดเล่นกัน อย่างนี้ก็ไปจุด ก็ไม่มีอะไรเนาะ <laughs> น่าจะหมดแล้วแหละ โอเคครับ เดี๋ยวผมมีเวลาผมจะรีวิว ละเอียดให้ชม โอเคครับ ขอบคุณครับ